สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 16 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางจากปู่บุญมีค่ะ พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะผู้ค้าการนมัสการนะคะปู่
เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่
อืม
โค้งสุดท้ายได้อค่ะปู่มื้อนี้ค่ะ
เป็นจังได๋ มันมีโค้งสุดท้าย
ค่ะ
โค้งสุดท้ายเนี่ยเอาหนังลงเนาะพอแต่ ค่าขนมปังค่าขนม ค่ากาแฟเนาะ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายนี่ก็มีเลขน้ำมนต์แหละแล้วเลขน้ำมนต์ เฮ็ดมื้อคืน
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดมื้อคืนมันก็มีตัวใดแน่ล่ะมี5 5มี3มี 6มี0 ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีสี่ตัวมีเลขสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
5 3 6 0
ค่ะ
เอาเนี่ยมาจับใส่กัน536
536ค่ะ
360
36 <laughs> คือจังมีเสียงอันลูกคอ <laughs> เสียงลูกคอบ่ค่ะปู่
ฮะ ที่ลูกข้อลูกขึ้นไปเป็นว่า
โอ้ย
โอ้ก็สิบละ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 ก็สิว่า
ก็ได้ยินว่า 60ไปจั่งซั้นค่ะปู่
ยังลูกข้อลูกขึ้น มันโตนมันโตนตลกที่
ค่ะปู่
3 6 360เนาะ
ค่ะ
อันนี้มี60
ค่ะ
แล้วก็30
ค่ะ
50
ค่ะ
อะไรลักศูนย์ บาดนี้ก็มี35 36
ค่ะ
แล้วก็56
ค่ะ
เนี่ยมันมาที่เก่า ทำนั่นละจับได้
ค่ะ
นี่เลขจักคู่
มี2 4 5 6 7 8รวม3ตัวนี่สิเป็น8คู่ค่ะปู่
อ๋อจบก็หลายจัง <laughs> มันแยกออกสิ
ค่ะ
แยกออกมันเป็นหลายคู่
ค่ะ
เวลาเฮ็ดน้ำมนต์ก็เน้นไป35 36นั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
35 36
ค่ะ
แล้วมันหยังต่ออีกบัด
35เบิ่งเด้อค่ะหน่อยสิได้สู่ฟังนะคะปู่มี2ตัวเนี่ยก็สิมี60 30 50ค่ะ35 36 56ค่ะ
อืม เออ นี่ตำหนัก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขที่ตัวจับแยกออกมามัน
ค่ะ
แยกออกมามันจะหลายตัวแน่จักหน่อย
ค่ะ
มันนี่ก็ เน้นไปตัวใดล่ะ
ปู่เน้นให้35 36ค่ะปู่คะ
35 36เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ เอาจังไดล่ะ ฝันก็บ่ฝันไว้ล่ะฝันก็จำบ่ได้
ค่ะปู่
ฝันแล้วจำบ่ได้
ค่ะปู่
มันลืมเบิดนั่นแหละฝัน
ค่ะ
ที่แรกก็จำได้อยู่บัดเมื่อตาก็เลยลืมใจ
<laughs> ค่ะปู่
มันก็สิได้เน้นฝันพูน6 7 1 9พุ่นล่ะ
โอ
เน้นฝันเน้นฝัน
้ ค่ะ
สุดท้ายก็เน้นฝันแต่ว่าอั้นจะได้ล่ะ
ค่ะ
เลขอั้นครับ นี่1 19นี่ก็ เขาเจ้าโทรมาบอกแล้วก็ซื้อบ่ได้ละ
ค่ะ
มันก็สิคงสิเหลือที่79 71ไปจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
ก็สิเน้นตัวมันซื้อได้หั่นล่ะ ตัวใดซื้อบ่ได้ก็บ่ต้องเน้นล่ะเน้นเพราะว่าก็เน้นซื้อบ่ได้คือเก่า
ค่ะ
คือ 79กับ71
ค่ะ
ซึ่งขับรถที่แหละขับรถซึ่ง
ครับ
เว้าไปนำเด้อ
ขับรถค่ะปู่คะ มาเหมาลอตเตอรี่
ไปจักชั่วโมงแล้วล่ะ
มาเหมาลอตเตอรี่จ้ะครับปู่ขับรถ
เหมา วันนี้ลอตเตอรี่บ่มีเลยบ่มี
โอ้เขาเจ้าขายหมดแล้วติครับปู่
ขายบ่ทันเบิดแต่ว่ามันบ่มีหม้องตัวที่เอา
โอ้ค่ะค่ะปู่
ตัวที่ว่าไว้มันบ่มี
ค่ะ
จะเลยจักสิออกบ่ออกดอกว่า
ค่ะ
ที่ว่าไว้นี่มันก็บ่มีเลย
ค่ะ
ส่วน เด็กน้ำมนต์ก็ มีส่ำนั้นล่ะ
ค่ะปู่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เอาเนาะโค้งหลายโค้งอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นสุดท้ายจักเที่ย
<laughs> ค่ะปู่
มีหลายโค้งอยู่
ค่ะ
ก็แล่นนำรถ10ล้อเขาเจ้าอยู่นะ
โอ้ค่ะค่ะปู่
สำหรับคลิปนี้ก็ อายุดีมีแฮงเฮงๆหมานๆปังๆมื้อแลงเนาะตอน4โมง
ค่ะ
ตอน4โมงก็ ตาเฮไว้โลด เตรียมตาเฮเลย
ค่ะ
แล้วก็ ที่ข้ามคือพ่อเอา เหล้า นะเหล้านี่ก็ปล่อย3ตัวโดดๆมื้อแลง
ค่ะ ค่ะค่ะ
เว้นจาก รัฐบาลแล้วก็ ลงไป น้ำโขงรถ
ค่ะ
ไปเที่ยวข้ามน้ำโขงไปเที่ยวจักหน่อย
ค่ะ
951หรือมันจะมาออก
951 ค่ะ
ไทยก็บ่ฮู้จักล่ะ951
ค่ะ
นี่คือลาวเพื่อนบ้าน ผู้ใดสิไปเอาไปใส่ไทยก็เอาไปได้
ค่ะ ค่ะปู่
เพื่อมันหลุยออกมาทางนั้น
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลงซ้ำนี้เนาะ
ค่ะปู่
ทั้งมีคลื่นทั้งบ่มีคลื่น
ค่ะ
มาเรียนนำทาง
โอ้ยถ้าไปทะเลก็สิคลื่นหลายพุ่นล่ะปู่
อายุวรรณะสุขะพลัง คลื่นหลายอยู่
ไปทะเลนี่คลื่นหลายเด้ปู่
อยู่วรรณะสุขะพลังอยู่ดีมีแห้งแห้งมันหมานปังปัง สำบายดีเบ้อไปเลยเจริญพร
ค่ะปู่สาธุค่ะกราบนมัสการนะคะปู่ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ เอามานี่ปู่แล้วก็มีขันน้ำมนต์มาฝากนะคะ แล้วก็ความฝันแล้วก็แนวทางเพื่อนบ้านตัวนี้บ่รู้สิมาไทยหรือว่าเพื่อนบ้านนะคะ พี่น้องคะให้เบิ่งทั้งสองนะคะ พี่น้องเอาขันน้ำมนต์ของปู่นะคะขันน้ำมนต์งานขาวดำค่ะ มีเลขอยู่4โตมี5360ปู่ก็จับคู่ให้ค่ะ536 360 60 30 50 35 36 56นะคะ พี่น้องคะ ปู่เราเน้น35กับ36ค่ะ ส่วนความฝันนะคะ ความฝันเนี่ยเม็ดเดียว3ตัว719นะคะ719นะคะบัดนี้ถ้าออกมาเป็น2ตัวก็จะเป็น19 79 71ค่ะ ส่วน951นี่ไทยลาวได้เลยนะคะ พี่น้องคะตัวนี้นะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากปู่บุญมีค่ะ จึงใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ